ถ้าอยากได้กำไรจากหุ้นจงซื้อหุ้นพื้นฐานดี เอ้า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าที่เราซื้อเนี่ยมันคือหุ้นที่พื้นฐานดีแล้ว และไอ้คำว่าพื้นฐานดีเนี่ยมันต้องดูที่ตรงไหน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับสำหรับแต่ละคนเนี่ยคำว่าหุ้นพื้นฐานดีเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันจากเป้าหมายของการลงทุนนะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยอยากที่จะลงทุนแค่ว่าให้มันปันผลจากผมมาเนี่ยทุกๆปี ไอ้หุ้นพื้นฐานดีเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเติบโตเป็นแบบห้าเด้งสิบเด้งยี่สิบเด้ง เพื่อให้เราได้กำไรเป็นกอบเป็นกำนะครับ แต่ว่าเพื่อที่จะให้มันปันผลออกมาเป็นเงินสด และเราเนี่ยสามารถที่จะเอาเงินนั้นเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ทีนี้ ถามว่าไอ้หุ้นที่มันพื้นฐานดีสำหรับคนประเภทนี้เนี่ยก็ต้องเป็นหุ้นที่มันมีการปันผลถูกไหมทีเนี้ยสำหรับหุ้นไทยเนี่ยที่มันมีปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็มีอยู่เยอะแยะมากมายเลย อาจจะเป็นหุ้นที่คนรู้จักกันดี เช่นหุ้นพลังงาน หุ้นธนาคาร หุ้นอสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ย คือเราสามารถหาได้อยู่แล้ว ซึ่งหุ้นพวกนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้อยากที่จะมาเฝ้าดูว่าราคาหุ้นเนี่ยมันขึ้นหรือลงในทุกๆวันนะครับก็บางทีเนี่ยเขาอาจจะซื้อแล้วทิ้งไว้เป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปีได้เลย แล้วเขาก็อาจจะใส่เงินเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆ แต่ว่าหุ้นที่มันมีขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ยครับ มันจะมีการเติบโตที่น้อยแล้ว เพราะว่าสเกลในการที่จะเติบโตของธุรกิจของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตัน รายได้ของเขาเนี่ยไม่ได้มีการกระโดดขึ้นมาแบบ โอ้โห ไตรมาสนี้เพิ่มขึ้นมาสองเท่าจากไตรมาสที่แล้วอย่างเงี้ย คือมันไม่ มันไม่มีทางเป็นอย่างนั้นแล้ว สมมุติว่าอย่างธุรกิจธนาคารเนี่ย คือรายได้ของธุรกิจธนาคารเนี่ยมาจากคนที่กู้ยืมเงินแล้วเขาก็คิดดอกเบี้ยใช่ไหม คือมันจะไม่มีทางที่คน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยเนี่ยจะไปกู้ยืมกับธนาคารธนาคารเดียว มันก็เลยกลายเป็นว่า บริษัทของเขาเนี่ยก็แทบจะกิน market share แทบไม่ได้แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าถามผมว่าหุ้นพื้นฐานดีสำหรับผมเนี่ยคืออะไร หุ้นพื้นฐานดีสำหรับผมเนี่ยครับ มันจะต้องทำกำไรและก็ราคาของหุ้นเนี่ยมันจะต้องวิ่งขึ้นไปได้ โดยการวิ่งของราคาหุ้นเนี่ยมันก็เกิดมาจากการว่า บริษัทเนี่ยสามารถที่จะกิน market share ได้ สามารถที่จะแข่งกับคู่แข่งได้ และก็รายได้กับกำไรของเขาเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นมาในทุกๆไตรมาสนะครับแต่มันจะไม่ใช่หุ้นที่แต่ละไตรมาสเนี่ยมีการเพิ่มการลดแต่ละปีเนี่ยไม่เท่ากันอย่างเงี้ย อันนี้มันหมายความว่ารายได้ของเขาเนี่ยมันไม่สม่ำเสมอ ทำให้การเติบโตของ ราคาหุ้นเนี่ยอาจจะมีการที่สวิงขึ้นลงเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ปลอดภัยกับพอร์ตหุ้นของเรานะครับ ทีนี้ สำหรับ คนที่จะลงทุนหุ้นประเภทนี้เนี่ยแทบจะลืมการปันผลไปได้เลย เพราะว่าหุ้นที่มีการเติบโตแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยปันผล เพราะว่าเขาจะเอาเงินปันผลของเขาเนี่ยเก็บไว้แล้วก็เอาไปพัฒนาธุรกิจของเขาให้มันเติบโต แล้วก็ทำรายได้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ โดยที่เราจะได้ผลโดยตรงที่ราคาของหุ้นตัวนั้นเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นและเราก็ทำกำไรกับมันได้นะครับ สรุปนะครับ หุ้นพื้นฐานดีสำหรับคนที่ไม่ได้อยากจะนั่งเฝ้าดูหุ้นในทุกๆวันเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกหุ้นที่ทุกคนเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้ว และมันเป็นหุ้นที่มีขนาดใหญ่ และก็ปันผลให้กับเราได้ในทุกๆปี แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ต้องการที่จะปั้นพอร์ตให้มันเติบโตขึ้นไปเป็น สิบ เท่า ยี่สิบ เท่าได้เนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องหาหุ้นที่มันสามารถที่จะแข่งกับคู่แข่งได้นะครับ หรือว่าตลาดในธุรกิจของเขาเนี่ย ยังสามารถที่จะขยายในประเทศได้ และก็นอกประเทศได้อีก อย่างเนี้ยจะทำให้รายได้กับกำไรของเขาเนี่ยเติบโตขึ้นไปได้เรื่อยๆ ที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดธุรกิจมันดีเนี่ย แต่ว่างบการเงินของเขาเนี่ยไม่ดี หรือหมายถึงว่ารายได้หรือกำไรของเขาเนี่ยมันมีการลดลงเรื่อยๆ หรือมันมีการขาดทุนเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยมีพื้นฐานที่ดีนะครับ